สามสองหนึ่ง
เฮ้ยจ้า อืมเฉยเฉยเฉยชิวชิว
โอ้ไม่มี Robux ทำยังไงดีวะเนี่ย ต้องร้านนี้เลย FDz Shop ร้านนี้นะครับ มีหลายบริการให้เลือกสรรมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเติม Robux การเติมเกม หรือการแอบแม่เติมเกมก็มีนะครับ น้องๆ ก็เคียงแค่น้องๆนะครับ มาเติมร้าน FDz Shop แล้วน้องก็จะได้ของคุ้มๆไปมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Robux นะครับที่น้องอยากได้กันนักหนา แล้วก็บริการเติมเกมแบบพวก Valorant อาร์ วี FIFA Online Contra พี บี อะไรก็ได้นะครับ ถ้าน้องอยากจะเติมเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์มาให้ใต้ล่างคลิปนี้นะครับท่านผู้ชมมาเติมกันได้นะครับ ก็โอเคนะครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ ที่เข้ามาดูและใครมันใช้วะแม่งโอเคนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมก็อยู่กับลิงบาบูนนะครับนี่มาใช้ผลยางนะ ซึ่งวันนี้เราจะมาลองดูกันนะครับ ว่าผลสายฟ้าจะตีผลยางเข้าหรือเปล่านะครับ
เป็นไง
ถ้าเป็นในอนิเมะนี่คือมันก็ตีไม่เข้าเนาะนะเพราะว่าลูฟี่มันเป็นผลยางไงนะครับ คือยางกับสายฟ้ามันไม่ตรงกันนะครับ คือมันแบบ spark กันไม่ได้อะครับอืมกูพูดอะไรไปวะโอเคนะครับ ก็เดี๋ยวเราดูดีกว่านะครับว่าจะตีเข้าไหมนะก็นะครับ ก็ผลยางเนี่ย ผมชอบอย่างหนึ่งเว้ยคือมันบาบูนได้เดี๋ยวลองใช้ดิออยมันบาบูนได้ใช่ปะ
ใช่
บาบูนบาบูนบาบูน นี่ กูอยากชอบเลยบาบูน แม่ง หวนคืนสู่ลิงจริงๆว่ะ ก็โอเคนะครับ วันนี้ผมเตรียมเป็นผลสายฟ้ามานะครับ ที่กูซื้อถาวรมาตอนไหนก็ไม่รู้นะ แล้วก็มีเล็กโตนะครับ แต่ว่าเล็กโตผมไม่ค่อยได้อัพเนาะก็เลยอาจจะมีแค่ skill เดียวนะครับ เดี๋ยวเราลองดีกว่าว่าจะได้หรือเปล่านะ ตอนนี้น้องผมมันน่าจะเลเวลตันแล้วนะ แต่ว่าผมยังเลเวลไม่ตันนะคนดู เดี๋ยวเราลองดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงเนาะโอเค ตอนนี้ นะตอนนี้เราจะเริ่มจากการใช้ skill ช็อตไฟฟ้าก่อน คือผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะได้หรือเปล่านะคือถ้ามันได้ก็ก็ก็ตามอนิเมะแต่ถ้ามันไม่ได้มันก็นะ มันคือเกมอะไรก็ไม่รู้ <laughs> โอเค ลองดีกว่า มาพร้อมนะ พร้อมนะ พร้อมนะ
แล้วพร้อมแล้ว
ช็อตไฟฟ้านะ สามสองหนึ่งป้าบ
ฮ่าฮ่า
ว่าแล้ว <laughs> กูว่าแล้ว
skill แรกก็เห็นผลแล้ว
กูว่าแล้ว เฮ้ย มันต่างที่ค่าพลังว่าเอ็งอัพ เอ็งอัพผลปีศาจ เอ็งอัพไปนี่เต็มเปล่า
เอาผลเต็มพี่
เต็มเหรอ เอ้ย กูว่าไม่ใช่แล้ว skill สองนี้ Thunder Beam เฮ้ย กูว่าไม่ใช่แล้วนะ skill สี่ดิ Thunder Sky Thunder นี่ไง
โดนเต็มเต็มเลยเจ็บมาก
นี่อะไรเนี่ย บอลทมิน บอลทมิน เฮ้ย มันมี มันมีหลายเกียร์
เฮ้ย
มีหลายเกียร์พี่จำได้
โดน
อันนี้แค่เกียร์แรกไง
ได้
เดี๋ยวลองลองอันนี้ดีเล็กโตได้ปะวะ เฮ้ย กูว่าไม่ใช่ละ กูว่าไม่ใช่ละ มันไม่เหมือนอนิเมะเลยหวังว่าเองจะไม่ตาย
ลองลองเหมือนมา
ถ้าตายก็พี่ได้ของผมฟรีอยู่ดี skill แรกนะ ไม่ มันลด damage ลงหรือเปล่าวะถามดิ
เอ๊ะ
หรือมันไม่ได้ลด
มันค่าเมื่อกี้พันห้า
เมื่อกี้มันห้าแล้วตอนที่ยังไม่ได้แปลงอะ
หาลองไม่ได้แปลงดู
โอเคไม่ได้แปลงนะ skill แรกนะ
เฮ้ยห้าพันลด
พัน ลดเหรอ
ใช่ลด
เมื่อกี้ห้าพันสองนะห้าพันสอง
ใช่
โอเคลองลองแปลงนะลองแปลง
ไหน
ลองแปลง
ห้า
ไม่ต่างอย่างเดิมเลย
ห้าพันเท่าเดิม
<laughs> ไม่ต่างอย่างเดิมเลยเอ้ยหรือว่ามันไกลแล้วมันใจนี่วะหรือว่ามันไกลแล้วเปลี่ยนมันใจนี่วะ
สายตา
ไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยว
ไม่ ห้าพัน
เนี่ยลองลองไปเลยนี่ไงนี่
เออ
เดี๋ยวนะกูว่า
ลาก่อน
King Leg King Legacy ไม่ปรับให้มันเหมือนอนิเมะหรอวะกูถามจริง มันต้องเหมือนนะจริงๆอ่ะบอกก่อนนะครับว่า
อ่ะเหลือร่างสุดท้ายละ
King Legacy นะครับมีอย่างเดียวที่เหมือนกับเหมือนกับในอนิเมะตอนนี้ที่ผมรู้นะมีหยุดสึนามิแค่นั้นเลยสึนามิที่มันไม่ใช่ผลสันตื่นนะคุณผู้ชมแค่นั้นเลยนะคนดูที่ผมรู้นะครับแต่ถ้าเป็นอันนี้ไม่ได้ มันไม่ได้วะ
อย่างอย่างอย่างเท่ตีเจ้าอยู่ดีๆเจ้าหมุนมันเบเบดเลย
นี่นะเอาผลปีศาจแค่หนึ่งนะนี่ เลือดหนึ่งร้อยนี่กูพร้อมตายเลยอันนี้นะ ชื่อกูว่าไม่ใช่แหละ แม่ง แล้วตียี่สิบหกอีกนะเมื่อกี้อ่ะโอเคโอเคโอเคยิงใหม่นะยิงใหม่นะป้าบ
โอ้โหเท่าเดิมเลยครับพี่
อันนี้เป็น Snake Man ยังเนี่ยโอเคยัง มา Snake Man นะคนดูครับเป็นเกียร์สี่ล่างที่มันเป็น Snake Man นะโอเค ปั๊บ
โอเคปิดคลิป
ไม่ต่างกันเลยวะผมว่าไม่ต่างกันเลยวะแม่งทำไมคลิปนี้มัน fail อย่างวะ ทำไม King Legacy ไม่ปรับมันเหมือนในอนิเมะเออมันต้องเหมือนนะเอาจริงๆอ่ะมันต้องเหมือนนะ
ลองหลายอย่างมากเลยนะพี่
เอ้ยแล้วถ้าดาบอะดาบได้ปะไม่ได้เปิดฮาคิโอ้โหที่ดาบก็ไม่ได้ดาบไม่ได้เปิดฮาคิก็ไม่ได้แล้วคนดู
ทั้ง ทั้งทั้ง
โอ้โหก็โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณน้องไว้ด้วยนะที่มาช่วยนะครับแล้วก็เอ่อ King Legacy นะครับผลยาวผลสายฟ้านะครับไม่ได้นะครับก็คือผลยางนะครับมันกันผลสายฟ้าไม่ได้นะครับอันนี้ก็เป็นเกมที่ผมเออมาทำเล่นๆให้คุณดูนะท่านผู้ชมก็โอเคสำหรับคลิปนี้ครับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ subscribe นะท่านผู้ชมโอ้โหผลโคตรเยอะโอเคผมสวัสดีบ๊ายบาย บอกลาคนดูหน่อย
บ๊ายบายครับ
เป็นภาษาบาบูนอะเป็นภาษาบาบูนอะ <laughs> โอเคผมบ๊ายบายครับ